ใกล้เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เดอะมอลล์โคราชค่ะได้มีการเปิดไฟต้นคริสต์มาสอาร์ตทอยคาแรคเตอร์ใหม่ คาแรคเตอร์แรกที่ใครๆเห็นต่างก็ตะลึงแล้วก็บอกว่าน่ารักทีเดียวค่ะ ที่ เดอะมอลล์โคราช Destination แห่งความสุขของทุกคนในครอบครัวค่ะ ร่วมกับธนาคารชั้นนำของประเทศ ร่วมกันจัดงาน World of Imagination by แจวอน ภายใต้คอนเซปต์ World of Imagination by แจวอน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสสุดตระการตา ที่ปีนี้สร้างสรรค์มาในรูปแบบของ Art Toy Character แรกค่ะ ออกแบบโดยแจวอน ซึ่งเป็นนักออกแบบ Art Toy ชื่อดังของเมืองไทย ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นแห่งเทศกาลแห่งความสุขของเดอะมอลล์โคราช พร้อมที่จะมอบรอยยิ้มความสุขให้กับเด็กๆ เยาวชน ผู้ได้โอกาสกับกิจกรรม M Smile Box กล่องสร้างยิ้มอิ่มหัวใจจากพี่ให้น้อง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบสอง มกราคมปีหน้า โดยงาน The Mall Life Story Joy of Giving จัดขึ้นเพื่อสร้างบรรยากาศการส่งมอบคริสต์มาสและปีใหม่ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความสุขที่ทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญค่ะ โดยในปีนี้นะคะ The Mall Korat จัดขึ้นภายใต้แนวคิด World of Imagination by แจวอน นำเสนอต้นคริสต์มาสพร้อมกับซันตาคลอสในรูปแบบ Art Toy คาแรคเตอร์แรกที่ปีนี้แปลกใหม่กว่าทุกๆปีนะคะ ให้ดูเหมือนกับเมืองแห่งจินตนาการ ตื่นตากับโลกแห่งความสุข แล้วก็มีการสร้างสรรค์ผลงานโดยคุณสราวุธคุรักแก้วหรือแจวอนค่ะ เป็นนักออกแบบคาแรคเตอร์และศิลปินไทยที่มีชื่อเสียงในวงการอาร์ตทอยซึ่งนอกจากต้องการสร้างสีสันสร้างความแปลกใหม่ให้กับต้นคริสต์มาสในปีนี้แล้ว ยังต้องการให้ต้นคริสต์มาสนี้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้เด็กๆที่ชื่นชอบผลงานศิลปะ เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นเทศกาลแห่งความสุขของเดอะมอลล์โคราช ซึ่งได้มีการจัดพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่บริเวณลานกิจกรรมหน้าเดอะมอลล์โคราช โดยได้รับเกียรติจากนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายปรีชาลิ้มอัว ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด ผู้บริหารพันธมิตรธุรกิจ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นอกจากนี้นะคะ เพื่อให้เทศกาลแห่งความสุขนั้นได้ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ สังคมแห่งการแบ่งปัน บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดจึงร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และพันธมิตรทางธุรกิจ ได้ผนึกกำลังการจัดกิจกรรมพิเศษ M Smiling Box กล่องสร้างยิ้มอิ่มหัวใจ โดยเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มอบของขวัญให้เด็กและเยาวชน ในสถานรองรับเด็ก สามสิบเอ็ด แห่ง จำนวน สามพันแปดร้อย คน ที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผ่านกล่อง M Smiling Box สำหรับเทศกาลปีใหม่ และวันเด็ก สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยทุกท่านสามารถร่วมกันส่งมอบความสุขนี้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook เดอะมอลล์โคราชค่ะ